ด้วยนะคะนะคะหอนาฬิกาเวียดนามก็สร้างโดย
อันนี้ก็เป็น บรรยากาศ
พี่น้องชาวเวียดนามนะคะเมื่อครั้งลี้ภัยสงครามอินโดจีนค่ะแล้วก็เข้ามาพำนักที่จังหวัดนครพนมนะคะนะคะหลังจากที่สงครามสงบค่ะก็ได้กลับไปกู้ชาตินะคะ
ริมฝั่งโขงนะคะ อ่า ตอนนี้ก็เป็นฝั่งไทยแล้วนะคะ
ก่อนก่อนกลับไปประเทศก็ ได้ทำการสร้างหอนาฬิกาไว้นะคะหอนาฬิกาก็สร้างมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามแล้วนะคะ
อ่าอยู่ ในช่วงคืนไหลเรือไฟนะคะทุกคน
ตอนนี้ก็อายุหอนาฬิกาก็ หกสิบสามปีแล้วนะคะนะคะท่านจะไป
ตอนนี้เป็นคืนที่สามแล้วนะคะ
ถ่ายภาพไปนั่งดื่มด่ำสำราญนะคะร้านอาหาร
ประเพณีไหลเรือไฟนครพนมนะคะพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเปิดงานการแข่งการแข่งขันเรือยาวนะคะ
มากมายเลยนะคะบนบริเวณนั้นนะคะ นะคะ แล้วก็ อยู่ในบริเวณเดียวกันค่ะก็จะเป็นถนนคนเดินด้วยนะคะนะคะบริเวณเดียวกันนะคะนะคะก็
พาทุกคนชมบรรยากาศยามค่ำคืน
ทุกวันศุกร์วันเสาร์นะคะก็จะมีบริการถนนคนเดินนะคะส่วนค่ะอยากจะอยากจะมาช้อปปิ้งจับจ่ายสินค้านะถนนคนเดินก็ ทุกวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะนะคะแล้วก็ช่วงนี้เป็นงาน
ค่ะ
ออกพรรษานะคะประเพณีงานออกพรรษาไหลเรือไฟและงานงานกาชาดนะคะ
ค่ะ บอกอยากมาเที่ยวนี้
ก็ตลอดแนวค่ะนะคะตั้งแต่ท้ายเมือง
ถ้ามีโอกาสแวะมาที่นครพนมก็อ่า
จนถึงบริเวณนี้นะคะนะคะถึง ศาลากลางเลยค่ะก็จะมีการออกร้านนะคะจะจำหน่ายสินค้านะคะก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าขายสินค้าเป็นจำนวนมากเลยนะคะถ้าอยากไปช้อปปิ้งจับจ่ายใช้สอยก็
เชิญเที่ยวนครพนมได้นะเจ้าค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณเอ่อห้าใน
เชิญได้เลยนะคะนะคะก็ ร้านค้าเยอะแยะเลยนะคะ
ห้าโมงห้าสิบเอ็ดนาทีนะคะก็
ค่ะ
ก็ยังไม่
เรือของเราก็จะล่องคู่ขนานไปตามถนนสุนทรวิจิตรนะคะบนฝั่งก็มีชื่อว่าถนนสุนทรวิจิตรนะคะท่านคะนะคะซึ่งเป็นถนนเลาะเลียบฝั่งริมแม่น้ำโขงที่เก็บชายแดนนะคะท่านคะนะคะเป็น
เท่าไหร่นะคะ ข้างบนเราก็จะมีเอ่อ
คู่กับเมืองที่สวยงามนะคะ
ดนตรีนะคะ
อยู่ได้มีความสุขนะคะท่านคะนะคะเรามีสามที่สุดสูงที่สุดเลยนะคะนะคะเรามีสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามนะคะนะคะมองไปที่ด้านทิศเหนือนะคะที่มีไฟสีส้มๆนะคะด้านทิศเหนือนะคะนั่นก็คือดวงไฟจากสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามค่ะนครพนมคำม่วนนะคะนะคะซึ่งเลยจากตรงนี้ไปประมาณแปดกิโลเมตรนะคะทุกท่านอยากจะไปข้ามแม่น้ำโขงอยากไปเที่ยวลาวนะทางบกก็ไปได้เลยค่ะหรือว่าไปถ่ายภาพกับสะพานนะก็ไปได้เลยนะคะก็เป็นสะพานที่ได้รับฉายาว่าเป็นสะพานข้ามแม่น้ำโขงที่สวยที่สุดเลยนะคะท่านคะนะคะสวยมากเลยนะคะอยากจะไปก็ไปเพราะว่าเดือนหน้าก็วันที่สิบเอ็ดเดือนพฤศจิกายนก็ครบรอบสิบสองปีนะฮะการเปิดสะพานนะคะเปิดค่ะนะคะก็ตั้งแต่มีสะพานมิตรภาพมาก็ทำให้นครพนมนะคะก็ มีชื่อเสียงแล้วก็ความเจริญขึ้นมาเยอะเลยนะคะนะคะ ค่ะนะคะค่ะก็เรือของเราก็ได้ล่องผ่านนะคะศาลนครพนมหลังเก่านะคะตอนนี้ก็ได้เป็นพิพิธภัณฑ์ไปแล้วนะคะแล้วก็ที่มีธงชาติไทยหาเสาสูงๆเนี่ยค่ะก็เป็นสนนะคะสถานีตำรวจภูธรนครพนมนั่นเองนะคะถ้าท่านอยากไปเที่ยวชมไปได้เลยนะคะหนูเราไปบ่อยค่ะนะคะเมาแล้วขับนะคะ
ออก
<laughs> ไปเจอเจ้าเจอนายค่ะนะคะนอนสองคืนสามคืนนะคะ
พาทุก มาเที่ยวนะคะ
ระยะขาดมิตรนะคะนะคะส่วนข้างๆกันค่ะก็จะเป็นสำนักงานไปรษณีย์นะคะนะคะซึ่งมีอาคารโฉมตู้ไปรษณีย์นะคะสูงเท่าตึกสามชั้นเลยนะคะนะคะตู้นครพนม Post Office นะคะที่มีตู้ box off นะคะ box นะคะก็ เป็นโฉมโฉมตู้ไปรษณีย์สีแดงเลยนะคะนะคะแล้วก็ข้างๆไปรษณีย์ค่ะก็เป็นเส้นทางการออกร้านนะคะเข้าสู่งานการกาชาดนะฮะที่ศาลากลางนะฮะถ้าอยากไปเที่ยวงานกาชาดก็บริเวณศาลากลางก็เข้าตรงที่มีไฟนี่นะคะนะที่ไฟนะคะประดับนี่นะคะก็เดินตรงไปประมาณสักสองร้อยเมตรสามร้อยเมตรก็จะถึงนะเลี้ยวขวาก็เป็นศาลากลางจังหวัดนะคะนะฮะตรงด้านหลังนี่นะคะนะคะนะคะก็ติดกันที่โรงเรียนสุนทรวิจิตรนะคะนะคะ
เขาเขาเป็นเพลงก็ตัด
ที่เป็นโรงเรียนก็มีชื่อเดียวกับท้องถนนเลยนะคะนะคะ
ตัด
ค่ะทุกท่านเรามองที่ริมริมตลิ่งริมเขื่อนนี่นะคะก็จะเห็นโครงโครงสร้างไม้ไผ่นะคะนะคะโครงสร้างไม้ไผ่ค่ะก็จะเป็นการก่อสร้างเรือไฟนะคะเรือไฟค่ะสิบสองลำสิบสองอำเภอนะคะพร้อมที่จะ ล่องโชว์นักท่องเที่ยวและก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะคะวันที่ ยี่สิบเก้า ที่จะถึงนี้นะคะนะคะเป็นงานของเราก็จะมีงานประเพณีงานไหลเรือไฟค่ะทุกท่านคะสิบสองลำสิบสองอำเภอเลยนะคะทุกท่านก็อยากจะมาชมก็มาชมได้เลยนะคะเรือไฟก็มีจากประเภทสวยงามนะคะแล้วก็ประเภทของที่สร้างสรรค์ด้วยนะคะนะคะค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้นะคะนะคะแต่ก็สำหรับค่ำคืนนี้นะคะก็จะมีเรือไฟโชว์ด้วยนะคะวันละหนึ่งถึงสองลำนะคะก็อดใจรอดูรอชมกันนะคะ
เอาคืนอะไร
จะมีเรือไฟโชว์ให้ท่านชมด้วยค่ะนะคะขณะที่เรากำลังเข้าฝั่งนะคะก็จะมีเรือไฟโชว์นะคะท่านคะนะคะแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีโดรนด้วยนะคะ
ใครเมาคลื่นนี่มาไม่ได้เลยนะทุกคน
มีโชว์โดรนด้วยนะคะตรงองค์ปู่พญานาคนะคะนะคะโดรนนะคะก็จะ
ใครเมาคลื่นไม่ได้นะคะ
โชว์ ภาพต่างๆนะคะท่านคะก็รูปพญานาครูปต่างๆนะท่านก็จะประทับใจนะคะสักพักของเราก็ขณะที่เรือเรากลับก็จะได้ชมความประทับใจจากการโชว์โดรนค่ะท่านคะนะสวยงามมากนะสักครู่อดใจรอนะคะแล้วก็พร้อมเรือไฟโชว์นะคะนี่ก็เป็นเรือของเจ้าหน้าที่นรขนะคะโดนตรวจตรวจการค่ะนะตรวจการทำให้เรือของเราก็มีคลื่นนิดหนึ่งนะคะเป็น Amazing ในหนึ่งนะคะคือเป็นขี่เรือขี่ไวกิ้งกันแล้วกันนะเรือไวกิ้งแล้วกันนะครับท่านคะนะครับปกติก็แม่น้ำโขงแล้วก็ไปอย่าง นิ่งนะฮะสงบนะฮะจะไม่มีคลื่นนะฮะท่านคะนะคะเสื้อชูชีพอยู่ใต้ท้องเรือนะคะท่านคะไม่ต้องวิตกกังวลนะคะนะก็สวมใส่ได้เลยค่ะนะคะห้องน้ำห้องสุขาอยู่นะคะท้ายเรือเลยนะคะท่านคะแล้วก็ทุกท่านสามารถไปนั่งชั้นหนึ่งได้ค่ะว่าอากาศหนาวเย็นนะฮะ ก็ไปนั่งชั้นหนึ่งได้ค่ะชั้นหนึ่งว่างนะคะ
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่กลางของนะคะทุกคน
นะฮะ นะครับทุกท่านที่ชอบชั้นบนก็เย็นสบายค่ะทุกท่านนะคะครับ
ลงล่องเรือสำราญนะคะ
ครับตอนนี้ก็เรือของเราก็ได้ล่องพาทุกท่านชมเรือไฟ
อันนี้ไม่ใช่
ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะฮะนะฮะก็ไม่มีที่ใดทำได้ค่ะนะฮะนครพนมของเราก็มีชื่อเสียงทางด้านการทำการเรือไฟมาตั้งแต่โบราณกาลแล้วนะฮะท่านคะนะคะก็พร้อมโชว์นักท่องเที่ยวนะฮะวันที่
พัทยานะคะ เป็นล่อง เรือสำราญที่กลางแม่น้ำโขงนะคะทุกคน
ยี่สิบเก้า นะฮะตอนนี้ก็
ฝั่งนี้ก็มีโชว์นะคะทุกคน
ศิลปินเรือไฟค่ะก็ได้รังสรรค์นะฮะไฟต่างๆสวยงามนะคะท่านคะนะคะ
เดี๋ยวก็จะมีการ
แล้วก็ตอนนี้เรือของเราก็ได้ล่องผ่านนะคะ
เรือไฟนะคะ
สำนักงานการท่องเที่ยวจังหวัดนครพนมของเราที่สีส้มๆนั่นแหละค่ะนะคะแล้วก็สักพักก็เลยไปเป็นบ้านจวนผู้ว่านะคะจวนแล้วก็ถัดไปก็เป็นจวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมหลังเก่านะคะตอนนี้ก็กรมศิลปากรก็ได้ขึ้นทะเบียนให้เป็นโบราณสถานนะคะทุกท่านอยากจะไปเที่ยวชมประวัติศาสตร์เมืองนครพนมนะคะก็ไปท่องเที่ยวได้เลยนะคะที่พิพิธภัณฑ์จวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมหลังเก่านะคะก็ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงนะคะเป็นอาคารสไตล์โคโลเนียนนะคะฝรั่งเศสนะคะสวยงามมากเลยนะคะทุกท่านคะนะอยากให้ไปเที่ยวชมกันนะคะนะคะเลยไปอีกประมาณสัก
ที่เห็นด้านหน้านี้เป็น เรือสำราญที่ ลำที่ใหญ่กว่าลำนี้นะคะทุกคน ลำนั้นจะ กว่าลำนี้
สองถึงสามร้อย เมตรค่ะก็จะเป็นชุมชนหนองแสงนะคะชุมชนหนองแสงก็จะเป็นชุมชนชาวบ้านริมน้ำนะคะที่ยังไม่ได้รับการเวนคืนนะคะจะมีร้านอาหารโรงแรมนะคะติดริมแม่น้ำเลยนะคะก็มีทางปั่นจักรยานด้วยค่ะชุมชนหนองแสงก็จะเป็นชุมชนชาวคริสต์